ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย
พี่พี่ก็รอ standby
มองไหนหรือยังไง
กล้องนี้เป็นกล้องหลักครับผม
กล้องหลักต้องมองกล้องหลักเดียว
ใช่ ไม่ครับพี่สามารถมองกล้องหลักบ้างมองกล้องรองบ้างหรือจะไม่มองกล้องเลยก็ได้แล้วแต่ feeling พี่เลยครับ
เราคือคนไทย ในความคิดของผมนะครับ คือความเสียสละ ของบรรพบุรุษ ของพ่อแม่เรา ของปู่ย่าตายายของเรา เพื่อให้เราได้มีแผ่นดินนี้อยู่ รวมทั้งวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาหลายร้อยเกือบจะเจ็ดร้อยปีนะที่เราได้มาถึงทุกวันนี้ เพราะความเสียสละ รักชาติยิ่งชีพผมเชื่อว่าสิ่งนี้ คือ จุดที่บรรพบุรุษของเรามีให้กับเราตลอด เราคือคนไทยครับ